สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเก็บแอปเปิลนะคะ ที่ดกมากนะคะ ไม่เคยในชีวิตเลยค่ะ เพิ่งจะมาเป็นครั้งแรกของการเก็บแอปเปิลของเรานะคะ ก็คือนี่คือต้นแอปเปิลนะคะเขามีหลากหลายมากหลายต้นมากนะคะ ก็คือเป็นสวนแอปเปิลนั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีแอปเปิลหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แต่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์หวานๆมากเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำการเก็บกันกับเพื่อนๆนะคะ ว่าดูซิว่าเราจะเอาไปทำอะไรกินกันบ้าง แล้วก็ เราจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่เนาะ อันนี้ที่สำคัญนะคะ ได้ค่าจ้างเท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยว อันนี้คือต้นแอปเปิลต้นแรกที่เราจะเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยค่ะ มาเร็วเร็ว เด็ดหมุนหมุนเลยใช่ไหมคะ นี่ค่ะแอปเปิลนะคะ
อ่าชิมให้ชิมให้ดูหน่อยค่ะ
ก็เห็นไหมคะลูกว่าเริ่ม ชิมได้เลยเหรอคะพี่ ชิมชิมชิมนะ
มันกรอบหรือเปล่าไหน
อืม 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 แอปเปิลปลอดสารพิษ อร่อยมาก อืม คือคืออร่อยมากอ่ะ อย่างนี้เราไม่เอาค่าจ้างแล้ว เราเอาแอปเปิล
ใช่ใช่ใช่
อืมลูกแดงแดงอย่างเงี้ย
อืม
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 พี่
อืม
หวานเนาะ กินกันก่อนเถอะ
อืม กินได้ทั้งใบเลยค่ะที่เนี่ย
กินกันก่อนเจ้าของไม่มา
อือหือ
อืม
อือหือ
อืมอืม อร่อยมาก
อือหือ
อืม อื
อ้าว
ม
นี่ฟันแข็งแรงมากเลยนะคะ
อร่อยมาก อร่อยน้ำลายไหลอ่ะเพื่อนๆ อืม อร่อยมาก คือคือมันหวานอ่ะ มันไม่เปรี้ยวอ่ะ อืม เดี๋ยวมาเก็บต่อกันเลยเพื่อน ต้องเก็บลูกแดงๆใช่ไหมคะ
อือหือ จะเก็บไว้จะกินดีเนี่ย
เก็บไปกินไปค่ะ กินก่อน อร่อยมาก
ใช่ มันกี่เดือนอะไรถึงจะเก็บได้ เดือนหน้า ไม่ใช่ว่ามันกี่เดือนถึงมัน
อืมอร่อยจริง
ตั้งแต่
อืมอืม อืม
ตั้งแต่แม่นะรู้สึกว่าสี่ห้าเดือนนะกว่าจะเก็บได้
ไปดูรอบๆต้นนะคะ ว่าความดกของเขาดกขนาดไหนนะคะ มาดูต้นนี้สิต้นนี้ดกหวาน
อือหือ
ต้นข้างหน้า นี่ ต้นนี้ก็คือจะต้นหวานเนาะ
ตอนนี้เราจองนะคะ
โอ้ my god ดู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 
ตอนนี้เราจองค่ะ มัน มันจะถึงโคนแล้วค่ะ ดูมันสิคะมันงามงามดกดก
สุดยอดมาก
โอ้โห สุดยอด สุดยอด ไม่ต้องกลัวสาร ไม่ต้องกลัวสารพิษเลยค่ะ
ด้านนู้นก็เก็บ แอปเปิลกันนะคะ ก็นี่อีกต้นหนึ่งเห็นไหมคะ ต้นนี้นี่ก็คือว่าดกจนกิ่งหักอะค่ะ ดูค่ะ นี่นะคะแอปเปิลนะคะ นี่ดูดูดิ มันหักจริงๆนะคุณเนี่ย นะท่านผู้ชมค่ะ กิ่งเขาหักจริงๆนะ เพราะความดกของเขาอะค่ะ ท่านผู้ชม นะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ คือเลิศมากอะค่ะ
เราคนเตี้ยเก็บข้างล่างก่อนนะ
เฮ้ยสนุกมากเลย เก็บแอปเปิลวันนี้นะคะ
ว้ายเสียดายอันนี้เนาะดูดิ
เย
เย้้
เสียดายอันนี้เนี่ย
เย้
มาเก็บแอปเปิลเจ้าของไม่อยู่ไง ตอนนี้เจ้าของสวนออกไปเก็บอันนู้นละ
เจ้าของไปไหนอะ
ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
ฮะ
ใช่ ดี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 มาเก็บแอปเปิลค่ะ
เก็บ จากสวน
เจ้าเจ้านายไม่อยู่ไงคะ หนูก็ละเลงหน่อยนึง
เฮ้ ต่างหูต่างหูต่างหู
นี่นี่ที่นี่นะคะ
เออ
เจ้าของเขาไม่อยู่ใช่ไหม แล้วก็นี่เลย อุ้ยอุ้ย
เอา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 สวยดีสวยดี
ต้องสามอัน สามอัน สามอัน เจ้าของไม่อยู่
แม่
เอ้ย
เอ้า
เอ้ย อ่าอ่าอ่านี่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไปเก็บฟาร์มก่อนดีกว่า
นี่อึ๊บอึ๊บอึ๊บเออ นี่ก็คือเป็นชั่วโมงพักเหนื่อยของพวกเรานะคะ หลังจากที่เก็บ ลูกพรุนมาแล้วนะคะ ก็นะคะ ก็มานอนพักกันนะคะ ก็จะนอนกันแล้ว <laughs> นอนกันแล้วไม่ไหวแล้ว
ตัวใครตัวมันแล้วค่ะ
คือพักกันสักพักหนึ่งนะคะ เจ้าของไม่อยู่แล้วเราก็พักกันเลยค่ะ
สลบเลยค่ะ
ก็นะคะสำหรับวันนี้ก็เก็บแอปเปิลได้เยอะเลยนะคะ ก็แอปเปิลหวานนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามฟาร์มคุณแม่เป่งด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วว่าเราจะพาไปทำอะไรเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ